สมุทรสาครเย็นตาโฟอร่อยที่สุดในโลก แค่จื้อร้านก็อลังการแล้ว แต่อู้เลยว่าจื้อร้านนี้เปิ้นบ่ได้อู้เล่นเน่อ สมจื้อของแต๊ รสชาติลำจ๋นต้องยกนิ้วโป้งหื้อเลย เย็นตาโฟของตี้นี่คือตี้สุด น้ำซุปหอม ซอสราดคือเข้มข้นแบบสุด แถมสูตรลับสูตรเฉพาะของตางร้านตวยหนา เครื่องแน่นแบบล้นจาน ตึงกุ้ง หมึกกรอบ เต้าหู้ ลูกจิ๊น เลือด แล้วก็กากหมู ใส่เต็มจานจ๋นบ่ฮู้จะเริ่มกิ๋นจากตรงไหนก่อน ใผมักเส้นใหญ่เย็นตาโฟต้องลองมากิ๋นตี้นี่เลยเน่อ หรือจะลองเป๋นเกี๊ยวป๋าไส้แน่นๆ ตี้กัดเข้าไปแล้วแบบ อื้อหือ เต็มปากเต็มคำแบบสุด แล้วร้านนี้นะเปิ้นบ่ได้มีแค่เย็นตาโฟเน่อ มีผัดไทยกุ้งสดตี้เส้นเหนียวนัว ข้าวหมูกรอบหมูแดงก็เด็ดบ่แพ้กั๋น น้ำราดคือว้าวแบบสุด เมนูกิ๋นเล่นก็จัดเต็มนะ บ่ว่าจะเป๋นปอเปี๊ยะทอด เกี๊ยวทอด หมูสะเต๊ะ คือดีงามกู้อย่างเลยเจ้า หอมเครื่องเทศแถมลำสุดๆ กิ๋นของคาวแล้วจะไปลืมตบท้ายด้วยของหวาน ฟินตึงของคาวของหวานเลยเจ้า อู้ซื่อๆ พิกัดอยู่ตี้ตำบลแม่ริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเจียงใหม่ ข้างถนนแม่ริมสายหลักฝั่งเข้าเจียงใหม่นะเจ้า ตรงข้ามดาราคอสเมติก เปิดเวลา 8 โมงเจ๊ายัน 4 โมงแลงเลย ใผมาแม่ริมแล้วบ่แวะคือพลาดของแต๊ สมุทรสาครเย็นตาโฟอร่อยที่สุดในโลก เปิ้นบ่ได้ตั้งจื้อมาเล่นๆนะ แต่อร่อยจ๋นอยากปิ๊กมาซ้ำแหมรอบแน่นอน
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า